ทดสอบนะครับ อันนี้คือเป็นพรีเมียมราเมน เรามาดูกันว่าไม้ของเราเนี่ยเป็นไม้จริงหรือเปล่า เราจะหักให้ดูเลยนะครับ จะเห็นว่านี่คือไม้จริง นะครับ เป็นเสี้ยนแบบนี้เลย นี่คือพรีเมียมราเมน เรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้คือรามินวูดของเรา เราจะพิสูจน์กันว่าตัวนี้เป็นไม้แท้หรือเปล่านะ เราจะมาหักให้ดูกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้แท้เหมือนกัน ดูจากเสี้ยนนะครับ มีคนถามว่าแล้วบาร์วูดล่ะ เป็นไม้จริงหรือเปล่า เราจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับ ว่าเราจะหักให้ดูเนาะ นี่บาร์วูดเราก็เป็นไม้จริงนะครับ ดูจากเสี้ยน ต่อไปเราจะมาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นโฟมวูดเนาะ ก็คือไม้สังเคราะห์เนาะ ตัวนี้เหมาะกับการใช้ในพวกที่โดนความชื้นสูงนะครับ ไม่เหมาะกับการที่ อยู่ในแดดจัดๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นโฟมเนาะ ชื่อมันก็บอกแล้วเป็นไม้สังเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะหักให้ดูกันเลย นี่นะครับ เป็นโฟมบูดก็คือเป็นเนื้อโฟมเนาะ อันนี้ไม่ใช่ไม้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะครับ ตัวนี้เลย